ใช่ลูกจนครับ อ๋อจนครับแปลว่ามาพึ่งพ่อหลวงในวัด อ๋อจะมาพึ่งจันในวัดครับคือคือแบบว่าตะโยได้โยเลย อ๋ออีมาโยในวัดนั่นแหละครับ คือพวกเราเนี่ยอาจารย์เออเป็นปลานฟ้า หากล้องได้ไม่ได้แล้วก็มาพึ่งอาจารย์อยู่ในวัด อันนี้อาจารย์พิจารณารับพวกเราเข้าวัดด้วย ทำได้ได้เป็นเป็นสัปเหร่อหลวงไม่ได้เป็นเนี่ย กูเป้าได้เป็นไม่เหลือง <coughs> อ๋อโบเตอร์ซ้ำคนที่มาโยในวัดนะลูกครับ หาได้ลูกพอมายิกมาหลาย แต่คนที่พอจะรับเตอร์ตั้งซ้ำคนมาโยในวัด พออีตามเตอร์ซ้ำคนมาโบสู้มีความรู้เกี่ยวกับธรรมะมั้งไหม ให้พอลงตามนี่กับพวกเราตอบได้หมดเออพอลงตามมาเลย อาจจะตามไปทีละคนนะนายทองก่อน พุทธังสรณังกัจฉามิคืออะไร เออพุทธังสรณังกัจฉามิคือเรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งครับ โอ้เก่งหันบอกขึ้นเปลี่ยนนุ่งกันหลวง หานายแก้วครับ ธัมมังสรณังกัจฉามิคืออะไร มนุษย์เรามีธัมมังเป็นที่พึ่งครับ พึ่งใจลูกธัมมังแทนแมงดาเลยร่วม เฮ้ยทิมน้ำชุบช่องเหมือนนั่นเลย คนเหลืองกันแล้ววัน ธัมมังนี่คือธรรมะอาจารย์ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นขี้พึ่งเทพึ่งอ๋อเออ รู้ขี้พึ่งน้อย นายโตครับ สังฆังสรณังกัจฉามิคืออะไร สังฆังสรณังกัจฉามิหันคือมนุษย์เรามีสังฆังเป็นที่พึ่ง เนี่ยไปพึ่งมันใจสังฆังไว้เก่าเลยร่วม <laughs> เออตามบุลูกกูดูแลได้ติดอีตายโหง เราบุลูกกูนั่งไม้งานกับคนคนนอนเขาสังฆังที่รังเคย ใช่ไหมดิน มันสบายอุรา สังฆังนี่คือพระสงฆ์ไหนตัว อ๋อสังฆังนี่คือพระสงฆ์เออ อ๋อนี่สังฆังกับพระสงฆ์นี่แห่งเดียวกันแห่งเดียวกัน จริงไงครับ ใช่นี่พระสงฆ์มาจำพรรษาที่รังไข่กูแป๊บดู มาจำพรรษาเออกูบนไม่ปล่อยบนไม่ปล่อย นี่กูสีมาบนไปตุดงซองนะ นี่มาปกรถตั้งคุณแข่งซี่นะนี่ปรีด เส้นเล็บแล้วอะนายทองได้นายแก้วใจได้นายโต้พล โบเธอสามคนเนี่ยรัตนาศีลได้ไหม ผมได้ครับนายแก้วได้ไหมลูกรัตนาศีลผมบอกอาจารย์ตรงๆว่าไม่ได้ เออไม่ได้ก็รับ นายโต้ลูกรัตนาศีลได้ไหม คนเราพอลง คือในพุทธศาสนาตารัตนาศีลมันได้เป็นเรื่องน่าอายที่สุดคนเราเกิดในพระพุทธศาสนาต้องอาราธนาศีลได้ใครที่อาราธนาศีลได้เป็นเรื่องน่าอายที่สุด แสดงว่านายตัวอาราธนาศีลได้ไม่เนี่ยผมยืนอายนี่ครับ มันนึกหวันได้ เอาถ้าทำเหมือนนายแก้วนายโต้รัตนาศีลไม่ได้พอแจ้งนายต้องนำ ให้ผมนำมายันใช่แล้ว <laughs> ในที่สุดคุณตั้งสองก็ต้องโปรยซ้อนร้านท้ายผมจนได้ <laughs> อ๋อจากกูโปรยไปลงเตรียมระดูดอ๋อ กูก็โปรยไปลงเตรียมพันเลยหน่อยตรงนั้น หานายต้องนำลูกนะเออจับบนน้อยไม่ใจนำไปจับปลากัด นำอารัตนาศีลครับหูได้ดังกว่าไงจับ เลยจัน เริ่มลูกครับ <coughs> มายังปันเต นั่นแหละ นั่นแหละโอ้ไม่ท้องแล้วลูก เอ้ยนั่นน่ะฉันว่านั่นแหละคือมันตอกตองแล้ววัน ขึ้นต่อลูกขึ้นต่อขึ้นต่อตอนตอนไหนฉันตอนไหน ไอ้ได้เห็นตอนว่าขึ้นต่อในตอนไหนไม่ใช่ ขึ้นอารัตนาศีลต่อไม่ใช่ขึ้นลูกต่อ ไอ้ต้องอะกวนมันมากควันเลยกู <laughs> นายแก้วนายโต้ครับเอาเริ่มลูกครับมายังปันเตมายังปันเตมายังปันเต วิสุงวิสุงวิจุงวิจุงวิเดตุงวิเดตุง รักนัตยารักนัตยาวิดุคลักในนายา ติดสระเดติดสระเดติดสระเด นานานาก็ไม่ลุดเนี่ยไม่ลบ ติดเพลทอยู่วัน ตุด ตุด ตุดตกแล้วตกแล้วตุดตกแล้วตกแล้วตุด เฮ้ย ตุด มายังพันเต ลบมาติงปลาแล้วแล้ว เหตุแม่มโตได้ได้ตึงดูดละกู มายังพันเตมายังพันเตมายังพันเต วิสุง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 วิแต่ตุงวิแต่ตุง รักนัตยารักนัตยาวิดุคลักนายา ติดสระเดติดสระเดติดสระเด ติด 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 ติดแหน่งอยู่แล้ว ติดขึ้นไม่รถแล้ว ติดแม่กูลาก็ไม่ไปแล้ว ติด เฮ้ย เฮ้ย มายังบันเตวิจุงวิจุงรักนาจะติดผมอีมาอี มายังบันเตวิจุงวิจุงรักนาติดสระอีมีนาบุญยะโอ้ไม่ใช่นุ่งตรวจน้ำ อีมีนาพิษหลบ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  มายังบันเตวิจุงวิจุงรักนาจากพวกเราเรามาจุมนุมตั้งกุมใจรักสมัครสมาไอ้ไรอะลูก เหตุแม่มขึ้นสมาคีชุมนุม